เออก่อนมัดจำมัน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 ต้องดูอะไรอ่ะก่อนมัดจำมันต้องดูอะไรง่ายๆเลยนะฮะก็เป็นการย้อนกลับว่าเอาไปทำตามที่บอกแล้วกันนะครับเป็นขั้นตอนในซึ่งตรงนี้แนะนำว่าดูเยอะๆนะดูเป็นร้อยเลือกมาสามแล้วก็มัดจำแค่หนึ่งตรงนี้คืออยู่ในขั้นตอนของขั้นตอนหนึ่งและมัดจำแล้วซึ่งตรงนี้เราก็มี มีวิธีการให้นะครับย้อนกลับไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้เนาะโอเค แล้วเพื่ออะไรก่อนมัดจำเราต้องทำก็เหมือนกันนะครับสอนไปแล้ว อี พี ก่อนๆดูขนาดลองวางผังให้เรียบร้อยว่าที่ดินผืนเนี่ยนะฮะที่เราสนใจนะที่เราต้องการเนี่ยมันมันเป็นอย่างไรนะมันเอาไปต่อยอดได้หรือเปล่านะครับมาดูเรื่องของตัวโฉนดด้วยนะตรงนี้สำคัญนะโอ้มัดจำที่ดินคุยอย่างไรอ่ะ คุยอย่างไรครับก็อีกหนึ่งเลยก็คืออย่าไปบ้านเขาเรียกได้ว่ามาบ้านเรานี่จะดีที่สุดเลยนะครับมาบ้านเราเขา จะมีความเกรงใจเรานิดหน่อยนะมีความเกรงใจเรามาถอดรองเท้ามาถึงเราก็เสิร์ฟน้ำอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็พูดคุยเล่นๆหัวๆกันไปนะฮะหลังจากนั้นเราค่อยเข้าสู่พิธีการกันนะครับว่าอีที่ดินอะไรแต่ทีนี้ มาดูต่อว่าเอ้า คุยอย่างไรมีอะไรบ้างไม่ต้องมัดจำเลยอ่าไม่ต้องมัดจำเลยนะครับก็ง่ายๆเลยว่าขอที่ดินเขานั่นแหละ อีอย่างไรนะครับขอที่ดินอย่างไรก็ตรงนี้ก็มีเทคนิคมีวิธีการคล้ายๆว่าเราจะเอาที่ดินเขาไปขาย ไม่ใช่ไปขายอย่างนั้นแต่สร้างบ้านขายซึ่งมันไม่อยู่ในชื่อเรานะครับจะให้ในส่วนของเจ้าของที่โอนข้ามไปให้ลูกค้าเราเลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันในครั้งหน้านะครับแต่ว่าเราบอกว่าไม่ขอไม่ต้องมัดจำเลยขอเข้าไปก่อสร้างเลยได้ไหมตรงนี้นะครับโอ้โห ถ้าคุยได้รู้สึกว่าสุดยอดมากนะครับแต่ว่าถ้าต้องมัดจำนะคำถามว่า ถ้าต้องมัดจำเนาะเราก็ต้องมัดจำน้อยๆประมาณไหนนะครับตรงนี้ไม่มีกฎตายตัวนะไม่มีกฎตายตัวว่ามันต้องมัดจำเป็นแสนเป็นล้านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะมันมีแต่ว่า เราคุยได้อย่างไรนะฮะผมแนะนำว่าน้อยๆที่สุดเลย ไม่ได้เลยนี่โอเคก็หลักหมื่นนะหมื่นสองหมื่นสี่ห้าพันอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ แล้วแต่คุยนะครับต้องดูดูหน้าเสือเขาเรียกว่าดูหน้าเสือหน้าพรมโอเคมัดจำน้อยๆนะฮะแต่มัดจำนานๆเห็นไหมมาแล้วไม่ได้พูดเล่นนะครับมัดจำนานๆอ่าตรงนี้ก็ยังไงขอสัก หกเดือนหนึ่งปีแล้วกันนะฮะอย่ามัดจำเดือนเดียวสองเดือนนะฮะซึ่งมันจะมีกระบวนการมีวิธีการที่เราต้องจำนานๆนะฮะมัดจำนานๆก็แล้วแต่คุยครับเป็นปีได้ยิ่งดีนะฮะตรงนี้ แนะนำว่าอย่างต่ำสักหกเดือนนะถ้าเราได้หกเดือนเนี่ยโปรเซสที่เราต้องทำต่อจากนี้มันจะเยอะมากนะครับเรื่องของการออกแบบเรื่องของการ เรื่องของเงินกู้ซึ่งกระบวนการตรงนี้มันต้องใช้เวลาอ่ะคำถามคือมันต้องใช้เวลาถ้าเรามัดจำด้วย น้อยๆหมายความว่าระยะเวลาน้อยๆอันหนึ่งเดือนเราอาจจะหาเงินมาให้เขาไม่ทันนะครับซึ่งถ้าเป็นที่แปลงใหญ่เนี่ยแน่นอนเลยว่ามันอาจจะ เออบีบหัวใจเราก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นมัดจำนานๆไปเลยนะฮะตรงนี้ก็ ต้องเรียกได้ว่าใช้สาลิกาไม่ใช่ใช้คำพูดแล้วกันนะครับใช้คำพูดแล้วแต่ว่าเทคนิคใครเทคนิคมันตรงนี้นะครับ มัดจำเป็นขั้นบันไดอ่ะเป็นขั้นบันไดอย่างไรก็ก้าวขั้นหนึ่งก็มัดจำก้าวอีกขั้นหนึ่งก็จ่ายก้าวอีกขั้นหนึ่งก็จ่ายประมาณนี้ก็ประมาณว่าเออครั้งแรกสักห้าพันหมื่นหนึ่งสามเดือนอีกสัก สองหมื่นอ่าสี่เดือนอีกสักสองหมื่นนะฮะอะไรประมาณนี้สุดท้ายหกเดือนอีกสักแสนนะฮะหลังจากนั้นเราค่อยทำวิธีการโอนอ่าโอนมาเป็นของเราอย่างนั้นก็ได้นะครับใช้การมัดจำแบบเป็นขั้นบันไดนะฮะขั้นบันไดตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการนะฮะวิธีการที่จะ บริหารบอมวิธีการพูดคุยนั่นเองนะฮะว่าจะจะอย่างไรนะครับเราสามารถ พูดคุยหรือว่าทำได้ไหมเป็นขั้นบันไดนี้อันนี้ก็ไม่ฟิกนะครับแล้วแต่วิธีการของใครของมันนะ เส้นแบ่งแปลงในนามเดิมว้าวตรงนี้ก็ต้องเป็นอีกเทคนิคหนึ่งอาจจะต้องพูดคุยอ๋อเดี๋ยวผมมัดจำไปแล้วควรเซ็นแบ่งแปลงให้เลยได้ไหมเนี่ย อ่าผมแบ่งเป็นสองแปลงอะไรประมาณนี้นะตรงนี้ก็ คุยดีๆนะครับอันนี้ก็เช่นเคยครับตั้งแต่ แรกที่พูดมามันขึ้นอยู่กับการพูดคุยแต่อย่างน้อยขอให้เราพูดคุยจำไว้อย่างหนึ่งนะครับเรามีหน้าที่ บอกนะครับหน้าที่ตัดสินใจไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรานะครับเป็นหน้าที่ของเจ้าของที่ดินนะฮะตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็อะไรนะ เนี่ย คนลืมนะครับต้องให้เซ็นขอน้ำขอไฟชั่วคราวให้เรียบร้อยนะครับเพราะโปรเซสหรือว่ากระบวนการถัดไปในการที่จะเข้าไปก่อสร้างนะครับเราต้องมีการเรียกได้ว่า มีการใช้น้ำไฟชั่วคราวซึ่งตรงนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งทาง เอกสารที่เราต้องมีเพื่อเขาจะได้มอบอำนาจให้เรามี มีอำนาจในการที่จะเข้าไปในการเอาน้ำมาเอาไฟมาเพื่อเราจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อ วันคุยกันเจ้าของที่มาไกลลืมเซ็นอ่าลืมเซ็นอย่างนี้มันก็จะเสียเวลาเราในการนัดกันวิ่งไปหาหลายจังหวัดนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแนะนำว่าเอาให้ครบนะฮะตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆนะครับเซ็นขออนุญาตก่อสร้างอ่าตรงนี้เซ็นไว้เลยครับอย่างน้อยทุกอย่างสองชุด ชุดนะฮะในส่วนของโฉนดด้วยนะ นะฮะโฉนดสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตรงนี้ขอไว้เยอะๆนะครับหลายๆชุดให้ก็เซ็นไว้เลยนะฮะขออนุญาตก่อสร้างสำคัญมากนะครับ ให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินนี่แหละตรงนี้คือในส่วนของไคลแม็กเลยฮะหมายความว่าพอเรามัดจำปุ๊บเราไปทำอะไรกับที่ดินก็ได้อย่างแรกเลยปักป้ายขายอ่าครับปักป้ายขายก็ ตรงนี้ก็ สำคัญเนาะก็ก็เซ็นนะฮะก็พูดคุยแล้วให้เซ็นอย่างไรอ่ามีตัวอย่างมีตัวอย่างมีตัวอย่างเนี่ยฮะ อันนี้เป็นสัญญาทั่วไปนะครับข้อหนึ่งผมไม่อ่านเนาะก็ตกลงซื้อขายที่ดินอะไรกันแล้วแต่อันนี้ก็ใส่ใส่ตาม ความเป็นจริงเข้าไปนะฮะแล้วก็ในวันทำสัญญาเรามัดจำเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างไงอันนี้ก็ ใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็ข้อสามมีการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการคุยนะครับว่ากี่เดือนใส่ไปให้เรียบร้อยนะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นเป็นเอกสารหรือสัญญาทั่วไปที่สามารถหาโหลดได้แต่แต่ผมจะเน้นตรงนี้นะฮะข้ออื่นผมไม่เน้นผมเน้นข้อหกซึ่งตรงนี้แนะนำว่าโหลดมาอาจจะไม่มีเราต้องเพิ่มเข้าไปนะฮะในส่วนของผู้ขายอนุญาตให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์ทำการต่างๆใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทั้งหมดอาทิก่อสร้างถมดิน สร้างที่พักคนงานขายต่อให้ผู้อื่นได้เป็นต้นโอ้โหตรงนี้ นี่สุดยอดมากนะครับถ้าเขาเซ็นให้นะ เนาะถ้าเขาเซ็นให้เนี่ย ว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะฮะเราจะทำอะไรกับที่ดินตรงนี้ก็ได้เพราะมันเป็นกรรมสิทธิ์ของแต่มันตามโฉนดมันยังไม่ใช่ชื่อเราเท่านั้นเองนะฮะก็ เป็น อะไรที่เอามาแชร์กันสำหรับวันนี้นะครับ